ดีใจค่ะที่ เลือกเบสมาเป็นคู่ครอง เบสเป็นผู้นำที่ดีค่ะ ถึงเราจะเจอเรื่องเลวร้ายอะไรกันมา แต่เราก็ผ่านไปได้ ขอบคุณเบสมากนะคะ ที่ทำให้น้อยมีวันนี้ ขอบคุณค่ะ น้อยรักเบสนะ
Hold on to hope, love. I've searched high and low for you, for you. Each day gets closer, so hold on stronger to me and you. Someday soon I'll find you. Someday soon I'll know you. Someday, ooh, oh, yeah, oh. So hold on to hope, love. I searched high and low for you, for you. Each day gets closer, so hold on stronger to me and you. Someday soon I'll find you. Someday soon I'll know you. Someday, ooh, oh, yeah, oh.
ก่อนอื่นนะครับเบสต้องขอขอบคุณ ญาติๆทุกคนนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เสียสละมางานในวันนี้นะครับ ขอบคุณครอบครัวของผมครับที่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเบสอยากขอบคุณเจ้าสาว เบสอยากบอกน้อยว่า เมื่อ8 ปีที่แล้วกับ วันนี้ ความรู้สึกของเขายังเหมือนเดิม ทุกครั้งที่เบสเจอน้อย หัวใจยังเต้นแรงทุกครั้ง ขอบคุณที่มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะ และก็น้ำตา อยู่เคียงข้างกันในทุกๆช่วงเวลา
Someday soon
เบสรักน้อยเนาะ
I'll find you. Someday soon I'll know you. Someday.
แต่งงานวันนี้เพราะเป็นวันเกิดพ่อเลย
So hold on to hope, love.
นะ
I searched high and low for you, for you. Each day gets closer, so hold on stronger to me and you, to me, oh, and you, to me, oh, and you, to me, oh, and you.